กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา เอฟ ซี สู้ขู่สุคนครับ เมื่อนี้ครับผมออกมาพบพ่อกันอยู่หน้าพี่ละครับ เมื่อนี้สีมาทำการตัดเขาครับผม นี่ครับเขาพ่อตัดแล้ว แปลงที่ว่ามาตัดหญ้าเมื่อนั้นล่ะครับ นี่ครับ สิใส่ปุ๋ยแล้วก็ ทำการตัดครับ ให้เพิ่นสร้าง ต้นสร้างกอขึ้นมาใหม่ครับผม ต้นเดือน สิงหาคม ทางบ้านผมเขาก็ สิเริ่มตัดแล้วผู้ตัดแล้วก็ผู้ตัดเสร็จไปก็มีคือกันครับ แต่ว่าแปลงของผมนี่กำลังสิลงมือครับ อันดับแรกสิหว่านปุ๋ยก่อนครับนี่ ใส่ปุ๋ยลงไป กะจังตัดเนาะครับบัดนี้ อืมจัดการเลยหญ้ากำลังแก่ครับ กำลังใส่ใน พอดีตัดเลยครับนี่ นี่คือต้นหญ้าครับนี่ ใส่ในเรียบร้อยแล้วพร้อม พร้อมตัดเพิ่นว่าหญ้าแก่แล้ว หญ้าคันแท้ก็หกคือเก่าครับผม นี่วิวมองเก่านี่ละครับนี่ห่มไม้ต้นเก่านี่ต้นกระโดนนี่ครับนี่ อืม นี่สวนมันสวนเก่านี่เริ่มเริ่มสีเหลืองแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็สิได้ทำการขุดแล้วครับ ฝนตกครับ สี่มือห้ามือแล้วครับเมื่อคืนนี่ก็มืดคืน โอ้ รู้สึกว่าเริ่มสิเห็นแดดครับมื้อนี้ พายุออกแล้วบ่เนาะ เป็นไดเนาะหน้าของพี่พ่อแม่พี่น้อง น้ำไหลขึ้นหน้าผมบ่ นี่ครับมื้อเช้ามาทำการเป่งน้ำครับ เป่งน้ำออกซะก่อน ตัดแล้วก็ยังสิตึงน้ำขึ้นใหม่ครับผม ให้มันท่วมหญ้าท่วมเขา เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับไปเริ่มงานกันเลย แต่ละมือเฮ็ดเวียกบ่พอมือครับ สามชั่วโมงพอ <laughs> หลังจากนั้นก็นอนเว้น <laughs> โอเคครับผม เตรียมปุ๋ยก่อน ครับผม หลังจากหว่านปุ๋ยเรียบร้อยครับก็สิได้ยาวครับบาดนี้ เครื่องพร้อมครับ คนก็พร้อม นี่ ใส่ใบเรียบร้อยครับใบตัดเขาสิเป็นใบยาวได้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นบ่ฮู้ก็ได้ บ่แม่นเอาใบตัดหญ้ามาตัดเด้ครับ นี่ครับใบตัดเขามันสิเป็นแขวแหลมๆนี่ครับ ใบยาวๆครับ ประมาณ สี่สิบเซนละยางบ่ได้ ความยาว เอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับไปยาวกันเลยครับผม ลุย นี่แหละครับ หลังจากตัดเสร็จก็สิประมาณนี้แหละครับ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ โอ้ย ปวดเอว นี่แหละครับก็สิประมาณนี้แหละครับ การตัดตันต่ำตัดสูงก็ขึ้นอยู่กับน้ำ ขึ้นอยู่กับเขาครับผม ถ้าเกิดว่าเขาใส่ปองปีเฮาก็ตัด ขึ้น ให้วิดปองปีครับผมแต่ตอนนี้ ของผมเองนี่คือ เขาบ่ทันใส่ปองปีครับตัดต่ำได้ หญ้าหลายครับให้นี่ เปล่งน้ำออกก็เลยทำการเลยครับ หลังจากนั้นก็สิตึงน้ำขึ้นใส่ครับผมให้ได้ระดับ ให้เขาบืนน้ำขึ้นมา หญ้าก็โตขึ้นก็ขึ้นครับโตบ่ขึ้นก็ เน่าไปเพิ่นว่า ตามทฤษฎีครับผม ไทบ้านเพิ่นพาเฮ็ด <laughs> ผมก็บ่มีความรู้ปานใดดอก เกี่ยวกับข้าวหว่าน นี่แหละครับนี่เห็นบ่ตัดแล้วใหม่ๆก็เริ่มถอดแล้วครับนี่ นี่ครับเริ่มถอดออกมาละ ค่าเดียวได้ครับนี่ ถอดแล้ว จวดครับ ประมาณนี้แหละครับภาพรวมๆ เมื่อนี้สิได้จักไห้บุเมื่อยครับ โอ้ย เครื่องกับบ่แรงปานใดเครื่องกะเทาละ เอา เมื่อนี้ก็เอาซ้ำนี้ละครับ คลิปสั้นๆครับแชร์ประสบการณ์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้พี่ให้น้องรับชม เอา สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง สู้คู่สู้คนครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจครับผมทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงแค่นี้สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ยาวครับผม